พอว Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป สอง สุขศึกษาและพลศึกษา
การออกกำลังกาย การออกกำลังกาย คือ การเคลื่อนไหวส่วนต่างๆของร่างกาย ซึ่งทำให้ร่างกายแข็งแรง สามารถทำกิจกรรมต่างๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพ รูปแบบการออกกำลังกาย การออกกำลังกายทำได้หลายรูปแบบ ดังนี้ หนึ่ง การออกกำลังกายเพื่อให้กล้ามเนื้อส่วนต่างๆแข็งแรง การเคลื่อนไหวเพื่อให้กล้ามเนื้อได้ออกแรงมากๆในแต่ละครั้ง ได้แก่ การออกแรงผลัก ดัน ลาก ยก ดึง ฉุด การปา โยน เหวี่ยง ขว้าง การแกว่งขาในน้ำ ตัวอย่างเช่น การแกว่งขาในน้ำ เป็นการออกกำลังกายเพื่อให้เกิดความแข็งแรงของกล้ามเนื้อขา สอง การออกกำลังกายเพื่อปรับเปลี่ยนลักษณะท่าทาง การเคลื่อนไหวที่ค่อยๆใช้แรง เคลื่อนไหวกล้ามเนื้อให้ปรับเปลี่ยนลักษณะท่าทางต่างๆ เช่น การแสดงท่าบริหารร่างกายกิจกรรมเข้าจังหวะ ตัวอย่างเช่น การบริหารร่างกายประกอบเพลง เป็นการออกกำลังกายเพื่อปรับเปลี่ยนลักษณะท่าทาง สาม การออกกำลังกายเพื่อให้เกิดความคล่องแคล่วว่องไว การเคลื่อนไหวที่มีการใช้แรงมาก มีการเคลื่อนที่เคลื่อนไหวในระยะเวลาสั้นๆ เช่น การวิ่งเร็ว การวิ่งกลับตัว การกระโดดสูง การกระโดดไกล สี่ การออกกำลังกายเพื่อช่วยให้ปอดและหัวใจแข็งแรง การเคลื่อนไหวที่ใช้ท่าทางการเคลื่อนไหวแบบเดียวกัน ทำกิจกรรมซ้ำๆ ติดต่อกันเป็นเวลานานพอสมควร เพื่อช่วยให้ระบบหายใจทำงานได้ดีขึ้น เช่น การเดิน การวิ่งเหยาะๆ การถีบจักรยาน การว่ายน้ำ